โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ผมจะมาเล่น อะไรนะ Grow a Garden นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ผมไม่ได้เล่นมาหลาย ผมไม่ได้โพสต์ยูทูบมาหลายวันนะครับ ตอนนี้ผมไม่ว่างนะครับ ตอนนี้ผมว่างนะครับ พรุ่งนี้วันนี้ป่วย โอเคนะครับ ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมไปขายนะครับ อุ้ยพันห้าร้อยแล้ว มีอะไรบ้างในซื้อ ไม่มีอะไรเลย เราซื้อได้ก็คือ ไม่มีอะไร ไปกันต่อ ไม่มีตังค์ เจ็ดสิบสี่บาท ไม่เติมไม่เติมเติมไม่ได้ ได้หนึ่งร้อยบาท เอาสตรอเบอรี่นะครับ เอาได้ไหมไม่ได้ ต้องซื้อต้นสตรอเบอรี่แล้ว เอาเอามันไป นี่ร้านปิดครับ อย่างนี้เอาไปขายนะครับ สองร้อยลงไปละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ โอเค โอ้โดนออโตเมโต้ได้เลยนะครับโตเมโต้ สองพันห้าร้อยห้าร้อยบาท สี่ร้อยเอ้ยเขาเขาซื้อวัตถุเมลอนได้ละอืมซื้อเมลอนได้ละซื้อวัตถุเมลอนซื้อนะครับโอ้ยขอบคุณมากครับ แปดหมื่นโอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้คนใจดีคนหนึ่งให้ผมนะครับ เย้ เมื่อกี้คนใจดีคนหนึ่งให้ผมนะครับ ไม่ใช่รหัสอีกอันหนึ่งของผมนะครับ แต่ก็คือใครไม่รู้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีตังค์แล้วครับซื้อกีวีได้แล้วนะครับ กีวีผมจะตั้งตรงนี้นะครับ watermelon ผมจะตั้งตรงนี้ โอเคส้วมเอ๊ะสวนเริ่มสวยแล้ว มันกดค้างก็ได้ทุกคน ถ้าจะรับแบบอัตโนมัติอะ อีกหนึ่งนาทีอีเวนต์จะเริ่ม บอลลอน tomato โอเคแล้วก็เอาไปขาย อืมได้ไม่กี่บาทผมขายอะ หนึ่งพันบาท เยอะอยู่ อี อี พี นั้นผมไม่เคยเจอนี้ อี พี สอง ในช่วงนี้ สมัยของผมเริ่มโตแล้ว เริ่มเติบโตแล้วไม่มีอะไร ผมซื้อนี่ตังค์หมดแน่ อืมไม่เป็นไร Watering can ผมจะซื้อแต่ไม่มีไม่มีค่อยมีตังค์ อาจจะ pumpkin seed มันหมดแล้ว อืมทำ quest ไม่ได้เลยอะ นี่จังหวะนี้อีเวนต์เริ่มแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้ว อืม อีเวนต์เริ่มแล้ว ตัวนี้ขายได้กี่บาทหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดหมื่นบาทนะครับ โตมาโต้ เฮ้ยกันแล้วครับ ผมไม่มีผลอะไรจะใส่แล้วครับ คนอื่นใส่ได้หมด ผมคนเดียวใส่ไม่ได้ เพราะผมไม่มีผล ผมมีแล้วผมอีเวนต์แต่ ซุปเปอร์มันมันใส่ได้เปล่า ใส่ได้หรือเปล่าลองดูกัน ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ได้เฮ้ย โอเคสวย สวยว่าจังหวะนี้ ใส่ทั้งหมดได้อ่ะ เฮ้ย ห้าสิบห้า point แต่มันไม่ค่อยได้เยอะหรอก โอเคนะครับ ผมว่าผมจะลาก่อนนะครับ วันนี้ผมไม่ว่างแล้วครับโอเคนะครับขอบคุณครับที่ ติดตามผมแล้วก็ ไปดูกัน อี พี สาม ไปดูกัน เดี๋ยวผมโพสต์ อี พี สามนะครับผม บ๊ายบาย